ระวังจดทะเบียนหย่าเพื่อหลอกเจ้าหนี้สุดท้ายก็ไม่รอด เพราะอะไรครับ สิ่งสำคัญเลยทุกคนมองแต่ว่าจดทะเบียนหย่าแล้วแล้วหลังจากนี้จะยึดทรัพย์สินไม่ได้ เพราะต่างคนต่างอยู่ไม่ใช่เป็นสินสมรสแล้ว แต่ท่านลืมอะไรรู้ไหมครับ ทรัพย์สินที่ก่อนหน้านี้ที่ยังคงมีชื่อในอยู่ในที่ดินเงินในบัญชี โดยเฉพาะเงินในบัญชีท่านไม่ได้บริหารจัดการเลย เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งเหล่านั้นยังคงเป็นสินสมรสอยู่ เจ้าหนี้ยังคงมายึดและขายทอดตลาดได้ครึ่งหนึ่งในฐานะที่ทรัพย์สินก่อนที่จดทะเบียนหย่าเป็นสินสมรสอยู่ แนะนำครับ ใช้วิธีบริหารทรัพย์สินสมรส ที่ถูกต้องตามกฎหมาย ดีกว่ามีเทคนิคมากมาย เอาไว้เดี๋ยวผมจะเล่าสู่กันฟัง แล้วท่านล่ะครับ ใครบ้างที่หย่าหลอกรอดไหมครับ หรือยังไม่ได้จัดการทรัพย์สินก่อนสมรสรีบไปจัดการลองเล่าสู่กันฟังครับผม
บิตเซตที่ปรึกษาประจำมือขวา CEO ที่จะช่วยคุณเติบโตแบบก้าวกระโดดอย่างคุ้มค่า ไม่ต้องเหนื่อยและเสี่ยงแบบเดิมๆอีกต่อไป ติดต่อรับแผนขอรับคู่มือสำหรับคุณ ด่วนจำนวนจำกัด